สวัสดีค่ะ ลืมเปิดไมค์อีกแล้วคือเก่า เซ็งหลาย มาพบกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆนะคะเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังแหมเหงา อยากมาเว้านำซื่อๆนี่ล่ะ มันร้อนแหม มันร้อนแล้วบัดนี้มันก็เบื่อเนาะ บักม่วงหยังวะติ อืม บักม่วงกะสอ บักม่วงกะสอที่เขา อั่น ยัดเข้าอะนะคะ ส้มส้ม ก็เลย โอ๊ย เฮ็ดอิหยังดีวะ อยู่บ้านก็เหงาเหงาบ่มีหมู่เนาะ คนอยู่คนเดียว แล้วก็ ก็เลย เออ มาอัดคลิปน้อยน้อยเล็กเล็ก หาหมู่เว้าและก็ตอบคอมเมนต์นิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะค่ะ อืม อยากมีหมู่เว้าหมู่ปาก เห็นบ่ หนูน่ะ ถ้าหนูว่าง ส่วนมากหนูก็ว่างหั้นล่ะ หนูสิตอบคอมเมนต์ปึ๊บปั๊บ อืม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ ส้มดีเป็นตาหน่าย ส้มคักกว่าบรรดาบักม่วงก็แม่นบักม่วงอันนี้ล่ะเด้อ อืม ปลาแดก อืม ยำจั่งซี้ก่อน อืม แล้วเป็นกินหยังบ่แซ่บ กินก้อยมายัง ก็ยังเป็นอาการแบบว่า สิรายงานอาการ ว่าสิตายบ่หั้นนะ <laughs> ก็เป็นอิ่ม แล้วก็นอนหลับ โอ้ นอนหลับสำบายหลาย ฝันพู้นน่ะ จนฝัน ปฏิกิริยาบ่ ตอนนี้ก็ยังบ่ปวดแข้งปวดขาหรือปวดหัวใดใด มีแต่อยากกับอยาก มื้อนี้สิกินแบบง่ายง่ายเด้อมื้อนี้ สิกินต้มมาม่า ก็ช่าง ร้อนต้องกินต้มมาม่าพู้นเดะ มันคิดอยาก บ่แซ่บเดะ อืม ผักจั่งซี้แม่นบ่คั้นใส่เกลือ สมัยแต่ยังน้อยแม่คั้นให้กิน แซ่บอยู่เดะ ใส่แต่เกลือบ่ต้องใส่อิหยัง โอ้ ร้อน ช่วงนี้ใส่แต่เสื้อกล้ามเด้อค่ะเด้อ มันร้อนมันอ้าว สิมาใส่เสื้อกันหนาวมันก็บ่เป็น เป็นไปบ่ได้ มันร้อน <coughs> อืม <coughs> อืม เอาน้ำแป๊บนึง ลืมน้ำ เอ้ย กินต่อจ้ะ มะม่วงอันนี้ใส่ก้อยกะปอมโคตรแซ่บเลยเดะนี่อ๋ออิหยังคือเป็นกล่องสี สูนแล้วล่ะแฮ่งร้อนอยู่ อย่ามาเด้อยามสูนเด้อนำเอาเด้ <laughs> อืม พอได้มีหมู่เว้า เว้ากับกล้องล่ะ ได้มีหมู่เว้าแบบใดติ พอได้มีหมู่เว้าแบบใดวะติ อยู่บ้านมันบ่ได้มีหมู่เว้า มีแต่เล่นแต่โทรศัพท์ บ่มีหมู่มีพวกทางใด เขาก็มีลูกมีผัวหมดแล้วเนาะ อืม บัดเจ้าของ ไข่ก็ยังบ่มีอยู่ เว้าเรื่อง การมีครอบครัวนี่ก็ได้ อยากมีอยู่หั้น อยากมีอยู่เดะ อยากได้แต่ลูก <laughs> ร้อนแรงร้อนเหนียวบัดนี้ มันสิไปอาบน้ำ ว่าสิไปถ่ายอั่น ริมน้ำโขงให้ดู ไม่ไหว ร้อน ยามกลางคืนงามไหม ร้อนเป็นตาตายอีหลีมื้อ โอ๊ย คือมาร้อนคักแท้จ้ะ มีหม้องใดพายุบ่ บอกมันพัดมาทางพี้แหน่ บอกมันพัดมาทางนี้แหน่ มันคือเป็นหยังคือมาร้อนคักร้อนแหน่แท้ มีแม่แล้งบ่แถวนี้เนาะ แซ่บ ยัดเข้าเดะเนาะ มันสุกน่ะ ยัดเข้าแซ่บเดะ แซ่บหมดหนูน่ะ อืม ร้อน บัดนี้ขึ้นอะ สิวก็ขึ้น ตุ่มก็ขึ้น คันคายบัดนี้ ใส่แบบบ่ได้เลย คือเป็นภูมิแพ้เนาะ แพ้บัดนี้บ่ได้แพ้ฝุ่นเด้อค่ะ แพ้อากาศ คือหมายถึงว่า เป็นคันน่ะแหม เป็นคัน แม่นร้อนร้อนจั่งซี้นี่ เอ้ย นี่ล่ะคือหนูไปอบสมุนไพรดู๋ดู๋น่ะ ญ้อนหนูเป็นภูมิแพ้ อืม ส่วนความขาวผิวพรรณก็มันก็ผลพลอยได้เนาะ แต่ว่าเราก็รักษาโรคเรานั่นล่ะ พิมพ์มาคุยนำเขาแหน่เด้อเจ้าของเขาเหงา <laughs> เหงา อยากมีหมู่เว้าหมู่ปาก ส่วนยอดไลก์ยอดหยังก็ วิวก็แล้วแต่มันสิเป็นไปดอก บ่เป็นหยังดอก เรามีงานเฮ็ดอยู่ มาเฮ็ดอันนี้น่ะ ดีได้หมู่หลายขึ้นแหม แล้วมีคนรู้จักหลายขึ้น มักแหมบัดนี้ ส่วนคนด่าก็เขาก็มักคือกัน บ่เป็นหยัง ไม่คิดอะไร <laughs> หนูบ่คิดดอก ใหญ่พอแรงแล้วจัดการอารมณ์เป็นปานนี้ละ ผ่านศึกสงครามมาหลายพอแรงแล้วล่ะ อายุเท่านี้ก็ดาย โอ๊ย สมัยแต่ก่อนเว้าเรื่องศึกสงคราม เรียนจบมาใหม่ใหม่ หางานบ่ได้จักเทื่อ หมดรูปบ่ได้เว้าโพดเด้อ รูปไปสมัครงานน่ะ สามโหลนี่ล่ะ มีแต่ว่าจะติดต่อกลับนะคะ จะติดต่อกลับนะคะ มิดซีรี บ่ได้ ท้อแหม ไห้พู้นนะ มันเป็นจังหวะชีวิตดอก อันแนวจั่งซี้ ผู้ใดก็อย่าท้อเด้อค่ะ สู้เด้อ ชีวิตมีไว้สู้เดะ สิมาท้ออิหยัง ร้อนร้อนร้อน ชีวิตมีท้าทาย มีไว้ท้าทาย ถ้าเราประสบความสำเร็จในตัวเราแล้ว สมญิตา ถ้าเราได้ประสบความสำเร็จแล้ว เราจะภูมิใจในตัวเจ้าของหลายอีหลี บัดนี้ก็มีงานมีหยังเฮ็ดเนาะ โอ้ สองสามปีบ่ได้เฮ็ดงานก็พอกับเงินเดือนหกพันก็ยังเฮ็ดเนาะ เจ้าของ บัดนี้บ่ได้เฮ็ดงานดีนะ แอ่วพ่ออยากได้รถ แต่ขับบ่เป็นจ้า เชื่อบ่ พ่อซื้อให้ ดาวน์ให้ <coughs> ผ่อนเอง <coughs> ณ ปัจจุบันนี้ก็ผ่อนเทิงรถเจ้าของ เทิงผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถเจ้าของ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถอยู่บ้าน บางเทื่อก็ส่งให้พ่อให้แม่พร้อม บ่บางเทื่อล่ะ เอ้า เออ นั่นล่ะ มันก็เป็นแบบธรรมดาเนาะ ก็มีความสุขเดะ เออ ซื้อรถให้จ้า บัดนี้ ซื้อรถให้ แล้วทีนี้นางก็ขับไม่เป็นค่ะ ขับไม่เป็นเลยค่ะ ก็ออกรถให้ เอ้า มันอยากให้ มันอยากได้แม่นบ่ ก็สิว่าจั่งซี้นะ ก็ซื้อให้จ้า ซื้อให้แล้วก็ขับบ่เป็น ให้น้องไปใช้อยู่อาทิตย์หนึ่ง อ๋อ ออกมา น้องก็ขับให้ แต่มันเป็นเกียร์ออโต้ดอก น้องก็ขับ สอนขับมื้อเดียวนั่นล่ะ ขับจากบ้านเมือทางโพนพิสัยเนาะ ไปฮอดบ้านก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโล ค่อยขับไปล่ะจ้ะ บัดนี้ เคยขับแบบว่า เคย อั่น ขอฝอยแหน่เด้อ เคยแบบว่า ผู้ใดที่มีรถแบบว่ารถออโตเมติกของมอเตอร์ไซค์น่ะ มันเบิ้ล กำ กำเบรกแม่นบ่ อืม แต่ก่อนเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์เพิ่นติดจ้า เพิ่นก็ เพิ่นก็เหยียบคันเร่งฟึบ ปล่อย บ่เหยียบเกียร์ บ่เหยียบอันนั้น บ่เหยียบเบรก ไปเหยียบคันเร่งอีก เกือบหัวสักพู้นตั่ว ไคตั่วมันบ่ ไคตั่วมันบ่ตายนะ บ่เป็นหยังเดะ เออ เอามาฟึบมาจอดโคโลไว้คือเก่า มาไว้อยู่หอหม้องอยู่ เออ ซื้อให้แล้ว ไปหาเฮ็ดเอา แนวมันสิเป็นน่ะว่าซั้น <laughs> เชื่อบ่ หนูตัดสินใจเลย ฮ้วย หนูเป็นคนบ่ย่อท้ออิหยังเดะ บ่ย้านเดะ ฮ้วย ถ้ากูบ่ลองขับจักเทื่อกูสิขับบ่เป็นตั่วว่าซั้น มีแล้วกูสิมาจอดโคโลไว้จั่งซี้บ่ว่าซั้น ขึ้นรถได้เลยจ้ะ ขับออกไปเลยค่ะ ถนนใหญ่เลยจ้ะ ไม่ตายค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นเองอัตโนมัติ <laughs> อื สุดยอด แต่อยากหัวนี่ ชีวิต เป็นเสยแหละ ว่าจะมาหอนมาเอาแท้ แซ่บอยู่เดะ กินข้าวแลงกับหยังกันน้อ จักสิข้าวแลงข้าวงายข้าวหยังล่ะตอนนี้ <laughs> ซ่าหนูบ่ได้เดะ อืม ส้มแรงอีหลี แต่ว่าตำแจ่วแซ่บเดะบักม่วงอันนี้ ตำแจ่วบักม่วง กินกับนึ่งปลา อืม พอก่อน จ่งไว้เบิ่ง บ่มีหยังหลายมื้อนี้มาฝอย <laughs> ซื่อซื่อเหงาแหม อืม อยากมีหมู่เว้า อยากมีหมู่เว้าก็บ่มีหมู่เว้าดอกก็เว้าในกล้องนี่ล่ะ <laughs> พอได้มีคนตอบคอมเมนต์ พอได้มีคนมาแงบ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 นำเนาะ อันน่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่บ่มีอิหยังหรอก ไปเฮ็ดเป็นมันก็เป็นเรื่อยเปื่อยสไตล์เรานี่ล่ะ เราบ่ได้มาจริงจังเนาะว่าเราสิมาเฮ็ดเพื่อเอาแบบว่า เอารายได้ของเขามากมายแบบเอายอดวิวแบบสุดสุดจั่งซี้นะ แต่มันก็เป็นแบบว่าเฮ็ดเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ของเราแล้วก็เราก็ได้มิตรภาพได้เพื่อนที่ดี ทุก ทุกมุมโลกเลย เวียดนามก็มีแหม นิวยอร์กก็มี อืม ดีค่ะ ที่เขาเข้ามาตอบหรือว่าพี่พี่ในช่องช่องทุกทุกหลายหลายช่อง บ่รู้ว่าหลายหลายประเทศน่ะที่เขามาคุยกับเราน่ะ เรารู้สึกว่า โอ๊ย เรามารู้จักกันได้ยังไงน่ะนะ มันก็เป็นแบบว่า อืม เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นมิตรภาพที่ดีเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าที่เราแบบว่าเราอยู่คนเดียวนี่คือหนูอยู่คนเดียว บ่ได้ทำสามารถเกิดโรคซึมเศร้าได้โดยแบบว่าง่ายง่ายเนาะค่ะ แต่อันนี้เรามารู้จักคนหลายขึ้น ขอบคุณ YouTube คือกันค่ะที่เฮ็ดให้พ้อซุมเจ้าหลายหลายคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายหลายค่ะ มื้อนี้ข้อยฝอยแค่นี้ล่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>